สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันวาเลนไทน์นะคะนี่ และเนื่องจากวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะดีไซน์จะทำอะไรคะ
ซื้อลูกอมแล้วก็ซื้อสติกเกอร์
เอาไปฝากเพื่อนๆที่โรงเรียนใช่ไหมคะ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์
ใช่และนี่เลยนะคะดีไซน์ใช้เงินเก็บของตัวเองนะเดี๋ยวดีไซน์จะไปเหมาลูกอมในเซเว่นนะคะทุกคนลูกอมหัวใจเนาะเอาไปแจกเพื่อนๆที่โรงเรียนเพื่อนมีกี่คนเพื่อนป.2 อ่ะ
25
2ห้องเลยอ่ะ
อ๋อ ไม่รู้
50ป่ะ40กว่า50คนใช่ไหมคะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีลูกอมหัวใจไหมและจะยังมีเหลืออยู่ไหมเนาะแล้วก็จะมีกี่ถุงอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อสติกเกอร์กันด้วยเนาะไปกันเลย มีไหมคะลูกอมหัวใจ อะไรกี่บาทช็อกโกแลต ไหนดูซิมาจากตรงไหน
เนี่ย
กี่บาทไม่รู้
5 บาท
ใช่เหรอ
เนี่ย
ก็แล้วแต่อันไหนดูซิ
แล้วขอดูอย่างอื่นก่อน
แต่ลูกอมหัวใจมีไหมคะ
ไม่มีแล้วอ่ะ
หมดเหรอ หมด <laughs>
เนี่ย หมด
ใช่ไหมนี่ไง โอ้ยหมดไปแล้วเพราะว่าเรามาวันที่14เลยนะแล้วก็มาสายด้วย
ใช่
แล้วจะเอาอะไรไปแจกเพื่อนอ่ะ
เฮ้ย แหวน
ฮะ
รูปหัวใจ
อ๋อ อันนี้แพงหนูจะแจกไหวเหรอหลายคนอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ เอานี้ไหม5 บาท
โอ้โห
ไม่พอ
เงินพอไหมล่ะ
ไม่พอ ไม่ใช่หมายถึงเงินไม่พอ
<laughs>
หมายถึงไม่ใช่เงินไม่พอนะ ลูกอมพอไหมเนี่ย
นี่นะคะดีไซน์ซื้อนี่มาลูกอม
24 เมตร
เพราะว่าแบบซองมันหมดใช่ไหมแล้วก็นี่เลยอันนี้ไปให้เพื่อนสนิทเหรอคะ
ใช่เลย
3 อันป่ะ
อันนี้ไม่รวมเรานะ
ค่ะป่ะเดี๋ยวเราไปซื้อสติกเกอร์หัวใจต่อค่ะ นะคะโอ้
นี่
มีเยอะเลยเอาแบบไหนดี
เมาส์
<laughs>
มีแผ่นใหญ่แผ่นเล็กด้วย
แล้วแต่เลือกเลยค่ะ
เอาแผ่นใหญ่
อันใหญ่ใช้ง่ายกว่ามั้งเนาะ อันเล็กจะใช้ยากอันนี้แหละ นี่มีแบบนี้ด้วย แล้วก็มีแบบหลายๆสีแบบนี้ด้วย แต่ว่าดอกแต่ว่ามันอันเล็ก นี่ดูสิคะสรุปได้อะไรมาบ้างเอ่ย
สติ๊กเกอร์3 อัน
สติกเกอร์หัวใจ3อันสวยมากแล้วก็นี่นะได้ ช็อกโกแลตไปฝากเพื่อนสนิทใช่ไหมคะแล้วก็อันนี้เป็นลูกอมหัวใจหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าตอนแรกดีไซน์กะว่าจะเหมาลูกอมหัวใจเนาะแต่ว่าลูกอมหัวใจหมดเลยนะทุกคนไม่มีเลยไม่ใช่ไม่พอ
ไม่พอ อ๋อ อันนั้นเหรอ
ใช่ลูกอมที่เป็นรูปหัวใจอะหมดไม่มีเลยเพราะว่าเรามาช้าใช่ไหม
ใช่
นี่ก็เลยได้ไปเท่านี้ใช่ไหมคะ ไปเดี๋ยวดีไซน์ก็จะไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะไปแจกเพื่อนใช่ไหมคะ นี่นะคะ วันนี้ก็วันวาเลนไทน์นะคะ ทุกคนแม่กุ้งก็พาดีไซน์มาซื้อลูกอม ซื้อสติกเกอร์หัวใจเอาไปแจกเพื่อนๆที่โรงเรียนนะ
แล้วเราก็ได้ของแบบพวกด้วยทุกคน
<laughs> ไม่เอาไปสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย